โอ้ ผมว่าสเปซของที่นี่นี่สุดยอดไปเลยครับพัด ย่านเนี้ยคือเขาบอกว่าเป็นย่านแบบว่าของกินเยอะของอร่อยเยอะนะครับ
อืม อ่ะ
เดี๋ยวจัดให้ พร้อมปาร์ตี้แล้วครับ
ครับ
อ้าว ตามโทรมาพอดีครับ ฮัลโหล
โย่
พี่ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวขอบ้านเลขที่หน่อย
ไม่ต้องบอกว่าในที่เข้ามาได้เลยเพราะเราคีย์ทะเบียนในแอปคัดสรรแล้วคือระบบมันฉลาดมาก แค่มาจอดรถหน้าหมู่บ้านเนี่ยประตูรั้วมันก็เปิดเลย เข้ามาเลย โอเคเจอกัน
เจอกันนะ เฮ้ยระบบแม่งเจ๋งว่ะพี่
จริงฉลาดมาก
มาสายนี้มึงไม่มาพรุ่งนี้เลย
เอางั้นเดี๋ยวเออพรุ่งนี้
เอากูกลับแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงมา
ค่อยมา
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
โอ้ใจร้อนนะเรา
การมันตื่นสาย
โอ้ยหิวข้าว
อะไรวะ หิวข้าวเลย
เนี่ยตั้งเต็มเลยขนมเนี่ย
มึงไม่ช่วยเขาจัดแล้วมึงยังจะกินอีก
ก็มันน่า
ไปลุยเลยดีกว่าไหม
เออมัน
ไปครับมีนสปาร์ตี้ครับ
ของมันพร้อมแล้ว
กูไม่เคยเห็นพวกมึงจัดของเรียบร้อยขนาดนี้เลย
ไม่ได้จัดเองไง
อ๋ออย่างนี้เหรอ
โอ้
ไป
ได้เหรอวะ
ก็ไม่รู้เลยว่าฉันต้องเริ่มอย่างไร คงเป็นเพราะฉันกลัวว่าอาจจะเสียเธอไป หากว่าฉันถามเธอแต่ความรู้สึกมันล้นจนทนไม่ไหว ยิ่งเวลาที่เธอยิ้มมาและจ้องมองตา มันเกิดคำถามมากมาย ฉันไม่รู้และยังคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจที่เธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไป หรือซ่อนความรักที่มีเอาไว้ เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที No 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 เธอคิดยังไงกั มฉันอยากรู้ ช่วยบอกฉันที เปิดดูอีกแล้วทั้งที่ก็รู้จะเป็นยังไงแต่ห้ามไม่ไหวเพราะฉันอยากรู้ว่าชีวิตเธอ จะเป็นอย่างไรเธอจะทุกข์ใจบ้างไหม ก็ยังแอบหวังให้เธอนั้นเหงาและไม่มีใครแต่เท่าที่เห็นก็ดูว่าเธอจะไปได้ดี คงมีแค่ฉันที่ยังไม่ก้าวไปไหน ต้องยอมรับความจริงแล้วเดินต่อไปสักที ฉันไม่ควรจะจมอยู่อย่างนี้ พอเธอพอแล้วพอเธอควรพอได้แล้วหากว่ารอแล้วมันต้องเจ็บก็เลิกรอดีกว่าเดินออกมาเธอคงไม่สนใจไม่รับรู้อยู่ตรงนี้ต่อไปก็มีแต่เสียใจ พอเธอพอแล้วพอเธอควรพอได้แล้วเหนื่อยเกินไปแล้วใจเมื่อไรจะรักตัวเองบ้างรอต่อไปก็คงจะไม่ต่างต้องท่องไว้อย่ามัวเอาชีวิตไปผูกไว้ที่ใคร พอเธอพอได้แล้วพอ
ตบหน้าตัวเองหนึ่งครั้งให้มันตื่นทำไมบ้านดีอ้าวเฮ้ยนี่บ้านคนอื่นก็ฝืนมาตั้งนานไม่ได้เที่ยวกันสักทีคืนนี้ต้องมีเช้าบรรยากาศกำลังดีนะ หยุดความคิดอะไรที่วุ่นวายจะเพื่อนทั้งทีอย่าไปเครียดให้มากมายยิ่งอยู่บ้านยิ่งดีไม่ต้องมีใครรบกวนไม่ต้องไปสนอะไรใครยังไม่มารีบชวน Party from home จะไปให้ไวไวไวอยู่บ้านก็สุดได้ยาวไปไปไป Party from home จะไปให้ไวไวไวอยู่บ้านก็สุดได้ยาวไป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 
พอเธอพอแล้วพอเธอควรพอได้แล้วหากว่ารอแล้วมันต้องเจ็บก็เลิกรอดีกว่าเดินออกมาเธอคงไม่สนใจไม่รับรู้อยู่ตรงนี้ต่อไปก็มีแต่เสียใจ พอเธอพอแล้วพอเธอควรพอได้แล้วเหนื่อยเกินไปแล้วใจเมื่อไรจะรักตัวเองบ้างรอต่อไปก็คงจะไม่ต่างต้องท่องไว้ อย่ามัวเอาชีวิตไปผูกไว้ที่ใคร No พอเธอพอได้แล้วพอ
เย้
เป็นไงล่ะครับ กับ Homemade Party from Home จากพวกเรามีนนะฮะ หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขไปกับพวกเรานะครับ
ครับก็ใครที่อยากจะติดตามนะครับความสุขความสนุกของ Homemade ทั้ง 6 EP นะครับผมก็ติดตามได้ในเพจ Love East และเพจ AP ไทยนะครับผม
ครับ
สำหรับตอนนี้ครับ พวกเราจะต้องขออนุญาตไปสนุกกับปาร์ตี้ก่อนแล้วครับ
ทำอะไรฮะ โอเคครับเฮ้ยว่าอะไรมัน
โอเคครับ
ไป
หายไปคนหนึ่งนะฮะ
ฮะ
อ้าว ปาล์ม
เออว่ะ
คุณปาล์มหาย
ปาล์ม
นะครับ
จะไปนอนแล้ว
เอ้าจะนอนแล้วเหรอเขายังปาร์ตี้กันอยู่เลย
ใช่ ปาร์ตี้อะไร
ไม่ได้คืนนี้อีกยาวฮะไปนั่งเลยไปนั่งเล่นเลยต้อง
เออไปกลับไปเล่นดนตรีเลย
ไม่ไปไม่ไป
ทำไมอ่ะ
เอ้ย
อ๋ออยากกลับไปทำงานเหรอตอนเนี้ย
จ้างผมดิ
อ่ะ500 อ่ะมึงไปปาร์ตี้ด้วยกัน
โอ้ย
500ปาร์ตี้ไปสนุก
เอาไปเลย
พอเธอพอแล้วพอเธอควรพอได้แล้วเหนื่อยเกินไปแล้วใจเมื่อไรจะรักตัวเองบ้างรอต่อไปก็คงจะไม่ต่างต้องท่องไว้อย่ามัวเอาชีวิตไปผูกไว้ที่ใคร No พอเธอพอได้แล้วพอ